เห็นไหมไม่ธรรมชาติเลย โอ้ดูดิ อันนี้เขาเรียกต้นตะขบอะไรนะ ตาควายนะคะ ให้เป็นลูกอย่างนี้ อันนี้ก็คือลูกมันแบบพร้อมที่จะกินแล้ว มันก็เป็นหวานๆฝาดๆ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ ทุกคน ใครไม่เคยเห็นนะคะ ก็มาดู วิถีบ้านๆค่ะ แก่จากชีวิตวุ่นวายในเมียงกรุง ยุ่งกันไร ฝนตกเพิ่งเซาค่ะพี่น้อง อันนี้ที่เก็บ ได้ มันดูดิ แบบ แต่มันยังเขียวอยู่ มันยังเก็บไม่ได้นะคะ เราก็จะหมุนไปนะคะ มีหนอน มีหนอนขน คือกิ่งนี้มันดกมากนะทุกคน คือกิ่งนี้มันดกมากแล้วแบบ ต้องได้ค้ำมันไว้นะคะ ถ้าไม่ค้ำก็คือกิ่งนี้มันจะลงถึงพื้นเลยนะคะ ใครไม่เคยเห็นต้นตะขบยักษ์หรือว่าใครยังไม่เคยกิน ก็ลองชิมนะจ๊ะ โอ้เราใส่ปุ๋ย นี่ถ้าได้เก็บได้จะเป็นลูกอย่างนี้นะ จะกินให้ดูนะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ นี่ ลูกจังซี นี่ข้างใน มันจะเป็นฝาดฝาดหวานหวาน อร่อย ใครกลัวอ้วนนะคะ กินได้ คล้ายๆลูกไหน ปลอดสารพิษ